สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหากินถิ่นเสิงสางครับ วันนี้ออกมาดูรอบครับเหมือนเช่นเคย ดักทิ้งไว้เมื่อวานเนี่ย ฝนตกแรงมาก ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า แต่ก็ ลุ้นครับว่ามันจะมีเพราะพื้นที่สวยมาก เพราะว่าน้ำมันออกมาจาก ห้วยฝั่งทางนี้ครับ ลงนา แล้วมาลงห้วยอีกฝั่งทางหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งเนี้ย อันนี้มากับลูกชายครับ วันนี้จะหมานหรือไม่หมาน เดี๋ยวไปลุ้นกันครับลูกชายมาด้วย น่าจะหมานครับ นะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายเดียวกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลามาก ไปครับ ครับมา ชมกัน ไม่รู้จะมีปลาไหม ผมก็ใส่ไว้ตรง ปากทางน้ำไหลนี่แหละครับ อ้าวดึงขึ้นดึง เป็นยังไงบ้าง เห็นรอบไหมลูกเออ มัน เป็นยังไงเนาะค่อยๆโอ้มีครับมี ไม้พอเสียบไว้เนี่ย เออมีครับมีมัน น้ำมันไหลครับมันก็ต้องมีปลาขึ้นอยู่แล้วอู้ โอ้โห อีช่อนครับอีช่อน ปลามันขึ้นมาหาเล่นอยู่แล้วครับ น้ำใหม่ครับน้ำมันลง น้ำลงน้ำนี่เป็นน้ำแดงครับอันนี้จะเป็นน้ำใสน้ำคนละสีครับปลามันจะวิ่งขึ้นมาหาเล่นอยู่แล้ว ตรงนู้นอีกที่หนึ่งแต่ผมไม่ได้ใส่ไว้ อยากจะใส่ไว้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูหมายก่อนครับ นี่ลูกชายแล้วก็มันร่วงนะลูก ไซส์ใหญ่ครับ กับไซส์เล็ก ไม่ได้เอาเบ็ดฟาชิโดมาเว้ย ไหนดู โอเค มาครับมาดูรังนี้กันหน่อย ใส่ไปเมื่อวาน ปลูกป่าถางป่าให้จนว่า โคตรเหนื่อยเลย <laughs> ไม่รู้จะมีปลาเข้าหรือเปล่า ถางป่าโคตรเหนื่อยเลยครับ มีหรือเปล่าเนี่ยเห็นแต่หอยนะตอนเนี้ย
ปลาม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 
อ่ะอยากยกก็ยกอ่ะ มีไหมเนี่ยโอ้ยมีแต่หอย มีแต่หอยครับมีแต่หอย ไปไปดู พาลูกชายมาดูรอบมันก็ต้อง ดูกันหน่อยดูดู เมื่อวานพออะไรตรงนี้สองตัว วันนี้จะได้หรือเปล่า เงียบเงียบว่ะ เงียบเงียบไม่เข้าครับ ฝนก็ตกนะ แต่ปลาไม่เข้า
น้ำไปไหน
ปลาก่อน
มันรู้แล้วเหรอ
อืม น้ำมันไม่ไหลครับ ไม่ค่อยมีปลาเข้าเลยฝนตกน้ำมาเปลี่ยนสีน้ำหมดแล้ว ปลาก็เงียบเงียบ ทำไมมันถึงเงียบจังเลย เงียบจังเลย ไม่เข้าเหมือนกัน
อยู่ขามฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับวันนี้ ฝนตกก็ไม่หมานครับน้ำมา ก็ไม่หมานเท่าไหร่ได้แค่นี้แหละครับ ช่อนเล็กหนึ่งตัวช่อนใหญ่หนึ่งตัวน่าจะประมาณแปดขีด เก้าขีดครับ แล้วก็ใบไม้ ใบไม้หนึ่งตัว ใบไม้นี้เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยครับ เอาไว้ไม่ได้ครับสัตว์สงวน เอามาให้หลานดูก่อนครับ ให้ลูกให้หลานดูก่อน เดี๋ยวเอาไปปล่อยครับ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ตัวนี้ เข้ารอบครับใบไม้ ใบไม้เข้ารอบเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยครับ